มาติดตามข่าวกันต่อค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ลงพื้นที่นครสวรรค์พิษณุโลก ติดตามการบริหารจัดการน้ำรับมือทั้งน้ำหลากและภัยแล้ง พร้อมกับผลักดันโครงการเกษตรยั่งยืนสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ รัฐบาลติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยนายอรรถกร ศิริรัตยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และพิษณุโลก เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำและรับฟังปัญหาจากเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและก็ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้กรมชลประทานเร่งพัฒนาแก้มลิงขนาดใหญ่ในตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโก บนพื้นที่กว่า 4,000 ไร่ เพื่อรองรับน้ำหลากและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในระยะยาว โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ที่ยินดีสละที่ดินบางส่วนเพื่อส่วนรวม ขณะที่การลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกก็ได้ติดตามความคืบหน้าโครงการบางระกำโมเดล โดยเน้นย้ำให้เกษตรกรเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 เพื่อเปิดพื้นที่รับน้ำกว่า 327,000 ไร่ ช่วยหน่วงน้ำจากลุ่มน้ำยม ลดผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาและกรุงเทพมหานคร พร้อมกับสั่งการให้กรมชลประทานบูรณาการทำงานร่วมกับกรมประมงในการปล่อยพันธุ์ปลานะคะเพื่อส่งเสริมอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในช่วงที่พื้นที่ดังกล่าวนั้นถูกใช้เป็นทุ่งหน่วงน้ำ นอกจากนี้ค่ะได้รับมอบหมายให้กรมได้มอบหมายนะคะให้กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดหาอาชีพเสริมด้านการเกษตรเพื่อช่วยสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกรในช่วงที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ตามปกติพร้อมกันนี้ค่ะยังได้ส่งมอบโฉนดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อสร้างความมั่นคงด้านสิทธิในการถือครองที่ดินและสนับสนุนการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป